อืม
อันอันนี้เรือนุชชุดนู้นก่อนคิดตังก่อนใช่ปะ
อันนู้นอันนู้นเออชุดนั้นนี่ชุดต่างชุดนั้นนะครับ
คิดตังแล้วนี่ใครชอบโทนดำนะคะ นี่ลูกค้าจัดล้อดำนะคะขอบสิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ไปหนึ่งคู่แล้วก็นี่ นี่ งานเขาเรียกว่าเป็นเจาะสล็อตใช่ปะเฟืองเหรอ
เฟือง อืม
นี่เป็นงานเจาะแบบนี้นะคะ
ใช่
เวฟร้อยยี่สิบห้าคู่หนึ่งคู่ แล้วก็ได้ซี่ลวดนะคะโครเมียมแล้วก็อันนี้อะไรเธอ
ข้อเวียง
ข้ออันนี้ที่ร้านยังมีอยู่นะคะ ใครสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้เลย
เด็ด
ข้อเสื้อลูกเสื้อฝา แล้วก็ชุดยางใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่จะไปพร้อมชุดยางเลยค่ะ อันนี้จะเป็นยางนอกคูก้าลายแม็กติ้งนะคะ ทุกคนก็จัดไปนอกสองเส้นพร้อมยางในแบบนี้ พร้อมเอาไปใส่ได้นะคะเรียบร้อยไป
นี่ นี่ครับลูกค้ามาจากร้านสักนะครับ
สองพันหนึ่งร้อยแปดบาท
ว้า โอ้ โหลูกค้าตังเหลือเยอะเลยครับบอกอ่ะ
ลูกค้าบอกเงินเหลือ
ตอนแรกเถียงกันอยู่เนี่ยเรื่องล้อดำกับล้อแดงบอกให้เอาไปคนละข้าง
สามพันหนึ่งร้อยทวนค่ะจ้า ถ้าไม่ลดให้พี่เขาบอกกะจะให้ติดกันนะเงินเหลือเยอะ
มานั้นไกล นี่นะครับ มาไฟแถมติ๊กเกอร์ในตู้ให้หน่อยติ๊กเกอร์เถอะ
เดี๋ยวหาตัวใส่ให้นะ
นี่ในในติ๊กเกอร์อันนี้ อ่าแถมไปให้หน่อย มาลูกค้ามาตามมาใน TikTok อันเนี้ย
ตามจาก TikTok เลยใช่ไหม
ใช่
นี่นะคะ ทำสติกเกอร์ไป
นี่ครับอันนี้ปกติไม่ค่อยได้แถม
สติกเกอร์ไปนะคะ
นี่นะครับ
มีดูอะไรอีกไหมพี่ ถ้าครบห้าพันแถมเสื้อร้านนะ ยังมีโปรอยู่ เสื้อเพิ่งมาไม่ใช่อะไร ตอนแรกเสื้อหมด
อีกนิดเดียวอะ
เองก็ซื้อดิ เดี๋ยวพี่เอาเสื้อ
เออ
ซื้อสองพัน
จัดชุดสีไปอีกชุดหนึ่งพอดีเลยเนี่ย
ชุดสีชุดหนึ่งสวยเลย พอแล้ว